สวัสดีครับ วันนี้มาทำคลิปจุดตะเกียงเจ้าพายุนะครับ ของเพื่อนสมาชิกเอามาทำครับสามตัวเลยครับ เป็นเยอรมันสองตัว Petromax แปดสองหก แล้วก็ AIDA หนึ่งสามห้าศูนย์ สามร้อยห้าสิบครับ กับกระต่ายในวงกลมครับ เรียบร้อยแล้วครับทำระบบล้างหรือเสร็จหมดแล้วครับ แล้วก็ทดสอบระบบลมเรียบร้อยแล้ว เทสรั่วเรียบร้อยแล้ว นี่จะมาทำการจุดทดสอบระบบลมนะครับ ของของตะเกียงเจ้าพายุ จะเริ่มจากกระเช้าเล็กก่อน ง่ายๆ กระเช้าเล็ก Petromax แปดสองหก ในถังนี่ก็เติมน้ำมันก๊าซเต็มปากขวดเบียร์เลยนะครับ เต็มถังครับ ปิดฝาให้แน่นครับ ปิดน็อตปล่อยลมให้แน่นครับ แล้วก็ถอดหัวนอกออก เอาหัวในมาผูกไส้นะครับ ไส้นี้ก็วิธีการผูกก็เข้าไปดูในในคลิปนะครับทำไว้แล้ว เนี่ยครับ แล้วก็เอามาใส่ เอามาใส่ถ้วยจุ่มแอลกอฮอล์ครับ แล้วก็จุดเลยครับอ๋อสูบก็เอาไปชุบแอลกอฮอล์ร้อยนะครับ เพื่อให้มันกินลมดีๆ เวลาเราเราจะสูบจุดตะเกียงนะครับ ตะเกียงเจ้าพายุเป็นตะเกียงระบบลมทำงานผ่านหลักความร้อนครับ เพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนครับ นี่เราก็จุดนะครับ จุดแอลกอฮอล์เพื่อเผาไส้ของตะเกียงนะครับ ไส้จากขาวๆก็จะค่อยๆดำค่อยๆดำจนดำไปทั้งลูกนะครับ คือไส้ของตะเกียงเนี่ยเป็นไนลอนชุบทอเรียมครับ ทอเรียมเนี่ยจะมีคุณสมบัติใช้งานก็ต่อเมื่อถูกเผาครับ ไส้ของตะเกียงเนี่ยจะถูกเผาครับ ค่อยๆดำค่อยๆดำจนดำไปทั้งลูกนะครับ แล้วก็จะค่อยๆขาว ค่อยๆขาว จนขาวไปทั้งลูกนะครับเราจะเผาหลักให้ร้อนเลยนะครับ เราจะไม่ไม่รีบจุดนะครับ ตะเกียงเจ้าพายุเหตุผลเพราะว่าหากหลักไม่ร้อนแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็ไฟจะลุกท่วมหัวตะเกียงนะครับ กระบวนการที่ถูกต้องก็คือเผาหลักให้ร้อน ตะเกียงเจ้าพายุนะครับ ถ้าหลักร้อนปัญหาไม่มีเลยครับ แต่ถ้าหลักไม่ร้อนพานจะเป็นตะเกียงเสียครับ แล้วตะเกียงเหล่านี้ก็เป็นตะเกียงที่เขาเก็บ เจ้าของก็เอามาทำระบบลมใหม่ครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไส้จากดำดำทั้งลูกก็ค่อยๆขาว ค่อยๆขาว นี่ขาวทั้งลูกแล้วครับ แต่เราเนี่ยเผาหลักครับ เผาหลักวนนะครับ ให้มันร้อน เราไม่ต้องรีบครับ รออย่างเดียว ไม่ต้องรีบเลย รอครับ เผา สามสี่ถ้วยเลยครับ ให้มันร้อนนะครับ เผาสี่ถ้วยเลยครับ ร้อนแน่นอนครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ระบบลมมันก็ทำงานได้สมบูรณ์ครับ คือไม่ต้องรีบอะครับ มีตะเกียงหลายตัวนะครับ เอามาไม่ได้เป็นไรเลยครับ จุดเพราะหลักไม่ร้อน เหตุผลเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาเผาถ้วยเดียว คืออย่าใช้คำพูดแบบนี้ครับ ถ้าคุณเห็นเขาทำถ้วยเดียวแล้วเขาจุดได้ คุณก็เผาถ้วยเดียว คุณก็ต้องจุดได้ไง ถูกต้องไหมครับ คือ ฝึกให้เชี่ยวชาญก่อนครับ อย่าใช้คำพูดว่าเขาเห็นเขาทำอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า ตะเกียงแต่ละตัวไม่เหมือนกันหรอกครับ ที่สำคัญคือกระบวนการของมันน่ะ คือการเข้าใจกระบวนการเหล่านี้นะครับ ไม่ใช่เข้าใจจากคำเล่าคำพูดมา ต้องให้ตัวเองอะเข้าใจจริงๆ ไม่ใช่ว่าเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็บอกว่าเข้าใจแล้วเงี้ย แล้วพอมาทำก็ทำไม่ได้ นี่แหละครับ คือมันไม่เข้าท่าอะครับ จริงๆแล้วก็ค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบหรอกครับ เพราะว่าการจุดตะเกียงเจ้าพายุให้สมบูรณ์นะครับ บอกเลยนะครับว่าคนที่ทำได้แบบสมบูรณ์จริงๆทุกลูกมีไม่กี่คนหรอกครับ สำคัญนะครับ เหตุผลเพราะว่าการจุดตะเกียงเจ้าพายุ ตอนที่เราทำเนี่ย เราจุดอยู่เนี่ย มีเด็กๆดูอยู่ครับ มีคนอื่นดูอยู่ แล้ววันหน้าก็จะได้แบ่งปันความรู้ที่ตัวมีให้คนอื่นนะครับ ที่เราไม่รู้จักก็ได้ เพราะยังไงก็แบ่งปันกันนะครับ เพื่อให้แบบตะเกียงมาจุดเยอะๆ แล้วก็เข้าใจตะเกียง เพราะว่าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย ผู้หญิงก็จุดได้ครับ เด็กก็จุดได้ จริง ถ้าเข้าใจกระบวนการมันแล้วคนถ่ายทอดเข้าใจจริงๆ ถ่ายทอดให้คนไม่รู้อะครับ จุดได้หมดนะครับ มัน มันไม่ได้ยากเย็นครับนี่ครับ พอหลักร้อนแล้วเราก็ปั๊มลมครับ เนี่ยเข็มขึ้นครับตะเกียงตัวนี้ เข็มวัดลมขึ้นปกติสมบูรณ์ใช้งานได้ นี่ครับแล้วเราก็ใส่ ใส่ถ้วยให้มันเลี้ยงหลักไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ คราวนี้นะครับ แป้นบิดชี้ขึ้นเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับ พอเราจะเปิดเราก็จะหมุนไปเก้าสิบองศาหมุนขวาไปเก้าสิบองศาในตำแหน่งสามนาฬิกาครับเสียงลมจะเดินไส้ตะเกียงจะติดเลยครับเปิดนะครับ เสียงลมเดินแล้วครับ ตะเกียงติดแล้วครับนี่เป็นการจุดติดของตะเกียง ลูกนี้ครั้งแรกนะครับ เห็นไหมครับจุดติดสมบูรณ์แล้วครับลูกไฟกลมเต็มลูกเลยครับเห็นไหมครับลูกไฟกลมยาวเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบตั้งแต่เริ่มเลยครับ เห็นไหมครับเมื่อกระบวนการถูกต้องนะครับเราก็ทำไปแบบนี้แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกในการจุดตะเกียงเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้อง แต่ถ้ามันนำนำไปใช้ประโยชน์ได้ท่านก็เอาไปใช้ประโยชน์ครับมันไม่ได้หมายความว่าของผมถูกแล้วของคนอื่นผิดไม่ใช่ คือท่านก็เอานำไปใช้ถ้ามันเกิดประโยชน์แล้วมันใช้ได้จริงก็เอาไปทำตามนี้แต่ถ้ามันใช้ไม่ได้ประโยชน์ก็ทิ้งทิ้งไว้ข้างทางอะไรครับหมดเรื่อง นี่แหละครับตะเกียงตัวนี้จุดติดสมบูรณ์พาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับ อ๋อลืมไป ใส่หัวนอกนะครับเห็นไหมครับ สมบูรณ์แล้วนะครับ นี่ครับ ลูกแรกจบไป คราวนี้ก็ ลูกที่สอง ลูกที่สองนี่ก็เหมือนกันครับ ก็เติมน้ำมันในถังเนี่ยเต็มปากขวดเบียร์ครับใส่เข้าไปปิดฝาให้แน่นปิดน็อตปล่อยลมให้แน่น เอาไส้ตะเกียงออกมา เปิด เนี่ยครับ ผูกไส้แล้วก็เอาน้ำมันเอาแอลกอฮอล์ครับใส่ไส้ให้ชุ่มแล้วก็เอาใส่ถ้วยอุดแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป อันนี้ก็ เหมือนกันครับ เอาสูบเอาไปชุบแอลกอฮอล์ ร้อย เพื่อให้มันสูบกินลมอะครับ จะได้จุดติดง่ายๆ นี่ก็จุดเลยครับ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยครับ ตัวนี้ เป็นตะเกียงพ่นไฟก็ออกมาล้างนะครับ ตะเกียงลูกนี้พ่นไฟตันนะครับ ก็เปลี่ยนหลักพ่นไฟเรียบร้อยครับ แล้วก็ก๊อกพ่นไฟหมดสภาพนะครับ ก็เปลี่ยนก๊อกพ่นไฟที่ปิดนะครับ ตรงนกหัวนกสับ ก็ทำการล้างระบบ ถังเนี่ยรั่วดุมยึดกระเช้าครับ ทำการไล่ตะกั่วเรียบร้อย เงียบครับ ไม่มีรั่ว กลับมาใช้งานได้ปกติ เนี่ยครับ เราก็ทำการจุด เหมือนกันครับ แอลกอฮอล์ก็เริ่มเผาไส้จากขาวๆ ก็จะค่อยๆดำจนดำไปหมดทั้งลูกอะครับ แล้วไส้ก็จะค่อยๆขาว ค่อยๆขาว จนขาวไปทั้งลูกอะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องรีบครับ เราก็เผาไปเรื่อยๆ เหตุผลที่เราเผานี่ก็คือเผาไส้ครับ แล้วเราก็เผาหลักวนเพื่อต้องการให้หลักวนร้อนครับ เพราะว่าเราจะทำการจุด ตะเกียงเจ้าพายุให้กระบวนการเนี่ยที่พาน้ำมันจากถังเนี่ยผ่านหลักร้อนเป็นก๊าซร้อน พอผ่านนมหนูเนี่ยโดนความดันบรรยากาศภายนอกกดไว้ครับ เสียงลมเดินซืดกลายเป็นก๊าซแรงดันทันทีเลยครับ นี่ครับเทคโนโลยีร้อยปีนะครับ โอ้โห คนคิด เก่งมาก นี่ครับ พอแอลกอฮอล์พร่องเราก็เติม แล้วก็เอาสูบครับ มาใส่ ไม่ต้องรีบนะครับ เราก็ค่อยๆเผา จนหลักร้อนนะครับ เห็นไหมครับ ตะเกียงลูกแรกที่จุดติดไว้เห็นไหมครับ พอหลักวนควบคุมอุณหภูมิได้แล้วนะครับ เวลาผ่านไปนะครับ ห้านาที สิบนาทีเนี่ย แสงเนี่ยก็จะเริ่มนวลครับ สบายตา ไม่เหมือนกับตอนที่เราจุดติดครั้งแรก แสงมันจะจ้าครับ แสงมันกินตาครับ ไม่ไหวต้องหลบอะครับ แล้วค่อยกลับมาดูใหม่ แต่จะให้ดีนะครับ ควรใส่แว่นเลนส์สายตาครับ เลนส์ชา เลนส์กันแดดนะครับ จะช่วยได้เยอะ เพราะว่า ความเข้มของแสงมันเยอะครับ ไม่ควรนั่งจ้องแสงตะเกียงนะครับ อันตราย เนี่ย นี่เป็นตะเกียงตากวางพ่นไฟ หนึ่งสามห้าศูนย์ สามร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นลูกที่สองที่ทำการจุด เห็นไหมครับ ไส้จาก ดำดำไปทั้งลูกก็ค่อยๆขาว ค่อยๆขาวจนขาวจะขาวทั้งลูกนะครับ ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบเหตุผลเพราะว่าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมัน มันเป็นแมนนวลนะครับ มันเป็นกระบวนการปกตินะครับ ที่สำคัญก็ นี่แหละครับ มันก็แปลงจากน้ำมันเป็นก๊าซแรงดันนะครับ กระบวนการเหล่านี้ต้องผ่านหลักที่ร้อนครับ ร้อนเลยครับ ถ้าหลักไม่ร้อนเอาแล้ว คือคำถามมีบอกว่า น้ำมันออกจากนมหนูพุ่งออกมาเป็นเส้น พุ่งออกมาเป็นฝอย ไม่ใช่นะครับ เราไม่สนหรอกครับว่ามันเป็นเส้นหรือเป็นฝอย เพราะจริงๆสิ่งที่ออกมามันต้องเป็นก๊าซแรงดันครับ ไม่ใช่น้ำมัน การที่จะน้ำมันจะออกมา นั่นคือเราเทสระบบลมครับ เราไม่ได้จุด แล้วเวลาคำถามออกมาเนี่ย ต้องถามให้มันตรงประเด็นครับ สั้นๆ อย่าถามว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ โอ้ จะตอบยังไงครับ คือ บางวันนะครับ คำถามผมไม่อยากบอกเลยนะครับ ว่าวันหนึ่งคนฝากเมสเสจมา ไม่น้อยนะครับ หลายร้อยคำถามครับ ตอบไม่ไหวแล้วครับ ถึงได้ทำคลิปลงในช่อง YouTube ให้เลื่อนดูครับ ถ้าจะให้มานั่งตอบผมตอบไม่ไหวแล้วครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมทำงานประจำครับ วันไหนว่างถึงจะมาทำคลิปให้ดูอะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อแบ่งปันกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้แบบมีร้านซ่อมตะเกียง ไม่ใช่ครับ ผมซ่อมตะเกียงอยู่บ้านครับ ไม่มีร้าน ไม่มีหน้าร้าน ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ ความน่าเชื่อถือใดๆไม่มีครับ แต่ที่ทำคลิปนี้ก็คือแบ่งปันนะครับ ท่านดูท่านก็รู้ได้ว่าสิ่งที่ทำไว้เนี่ยมันเป็นประโยชน์หรือไม่ เราโตๆกันแล้วครับ ถ้ามันมีประโยชน์ก็นำไปใช้ ถ้ามันไม่ไม่มีประโยชน์ปิดคลิปดูอย่างอื่นครับ เสียเวลา นี่ครับ พอหลักเริ่มร้อนแล้วก็ปั๊มลมครับ นี่ครับ นี่นะครับ เข็มชี้ขึ้น สิบสองนาฬิกานะครับ ตำแหน่งปิดครับ ชี้ขึ้นเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่งปิด เราจะหมุนขวานะครับ มาสามนาฬิกาตำแหน่งเปิด เสียงลมจะเดินครับ ซื้อไส้ตะเกียงจะติดเลยครับ เปิดนะครับ เสียงลมเดินแล้วครับ เห็นไหมครับ ไส้ตะเกียงค่อยๆติด ค่อยๆติดนะ ติดแล้วครับ นี่เป็นการจุดติดครั้งแรกของตะเกียงลูกนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ทดสอบ นี่ครับพ่นไฟ ถ้าลมมันน้อยอ่ะพ่นไฟจะทำงานไม่ไม่เต็มที่ครับ เห็นไหมครับ เราเพิ่งสูบได้สามสิบทีเองครับ เราต้องเพิ่มลมครับ เนี่ยครับ ครับพ่นไฟต้องต้องลมไม่ขาดนะครับ ต้องลมเยอะๆครับ ไม่งั้นมัน พ่นไฟ ไม่ค่อยทำงานครับ ถ้าลมไม่พอ เนี่ยครับ จุดติดสมบูรณ์แล้วครับ ลูกไฟกลมเต็มลูก แสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอครับ ลูกที่สองแล้วนะครับ ต่อไปจะกินกระต่าย นี่ครับ เวลาผมจุดผมจะไม่ค่อยใส่โป๊ะครับ เนี่ยนะครับ เหมือนกันครับ กระบวนการก็เหมือนกัน เอาไส้ตะเกียงเนี่ยนะครับ ชุบแอลกอฮอล์ร้อยครับ ให้ชุ่ม เหตุผลเพราะว่าเวลาจุดติดเนี่ยไส้จะได้กลมสวยครับ เอาน้ำมันใส่ เต็มปากขวดเบียร์นะครับ ปิดฝาให้แน่น เดี๋ยวเอาสูบไปชุบแอลกอฮอล์ร้อยครับ แล้วก็จุดเลยครับ เนี่ยครับ กระบวนการจุดเหมือนกันนะครับ กระเช้าเล็กกระเช้าใหญ่ก็จุดด้วยวิธีปกติ แม้แต่ตะเกียงที่มีพ่นไฟ เราก็จุดได้ด้วยกระบวนการปกติเพื่อที่จะดูระบบลมของตะเกียงของเราด้วยครับ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้พ่นไฟเพื่อจุดนะครับเนาะ นี่ก็ปิดไว้เลยดีกว่า ตะเกียงเจ้าพายุ สมบูรณ์แล้วครับ ตัวนี้ก็ปิดไว้เลยดีกว่า อืม นี่ครับตะเกียง เข็มชี้ขึ้นเข็มขึ้นนะครับ อยู่ในตำแหน่งปิดเราจะเปิดนะครับ เสียงลมจะเดินครับ ตะเกียงจะติดเลยครับ เปิดนะครับ เสียงลมเดินแล้วครับ ไส้ตะเกียงติดแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จุดติดสมบูรณ์ลูกไฟกลมเต็มลูกแล้วครับ ตะเกียงกระต่ายนะครับ นี่ครับ พอหลักร้อนก็จุดติดใช้งานได้ง่ายครับ นี่นะครับ ตะเกียงทั้งสามลูกจุดติดสมบูรณ์ใช้งานได้ปกติแล้วครับ ถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์บ้างสุดท้ายนี้ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ